มาครับ พามาดูผักครับ พามาดูผักกันครับวันนี้ ผักกาดกวางตุ้งหรือผักกาดดอกครับนี่ครับ ถ้ามันเป็นดอกก็กินดอกก็ว่าผักกาดดอก ตอนมันไม่ทันได้เป็นดอกก็ตัดก่อนก็ว่าผักกาดกวางตุ้งมันวะครับ บงแล้วครับ บงแล้วบงแล้วนะครับ บงแล้วครับนะครับ ยูเตอร์พาสแลนนะครับ นี่ บงแล้ว เขาห้องว่าเปลือวะเขาห้องว่าเปลือซ้ำบ่ นี่ครับสองแปลงครับแล้วนะครับสองแปลง ฝั่งนี้ผักบุ้งครับนี่ครับผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง ครับกำลังเงาะเลยครับ เพิ่นว่านเฮ็ด เพิ่นหยอด เรียงแถวครับนี่ครับเรียงแถวเลย ผักบุ้ง สวยๆเลย นี่ครับผักบุ้งครับ สวยๆเลยครับมื้อนี้ มาอยู่น้ำผักน้ำยาครับมื้อนี้ นี่ครับ ครับ บงนะครับพี่น้องครับ หาบงไปกินเบิด คืออย่างเราได้ขาย อยู่เด้อครับนี่ครับ ครับแค่นี้แหละครับ